สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวคราวในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทีมนักแสดงจากละครเรื่องคู่เดือดนำโดยเบ้นพรชิตานะคะ ก็เดินทางไปลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศได้เสด็จไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อรับการรักษาอาการพระประชวรล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ทีมนักแสดงจากละครคู่เดือดนำโดยนางเอกสาวเบ้นพรชิตาณสงขลาได้เดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรแด่ทั้งสองพระองค์ที่ตึกล้วนเพิ่มพูนว่องวานิชและตึกสก.ซึ่งเหล่านักแสดงทุกคนบอกว่าที่เดินทางมาในวันนี้เพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนแสดงออกถึงความจงรักภักดีและยังได้ถวายพระพรขอให้ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยค่ะ
จริงๆพวกเราก็มาจากละครเรื่องคู่เดือดนะคะแล้วก็มาจากช่อง3ด้วยค่ะคือว่า
คู่เดือดค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาเรามาถวายพระพรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากให้
ค่ะ
หลายๆคนได้เห็นว่าเราก็พวกเราเองก็มีความจงรักภักดีเราอาจจะเป็นคนเล็กๆที่อยากจะเป็นกำลังใจให้อยากจะให้รู้ว่าพวกเราก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอยากให้พระองค์ท่านมีพลานามัยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะค่ะ
ครับ ครับยังไงก็ขอให้พระองค์ท่านนะครับหายจากอาการพระประชวรไวๆครับ
ค่ะ
ก็ดีใจเพราะว่าตอนที่มีงานเครื่องพึ่งพายามยากเห็นพระองค์ท่านเหนื่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ทำตับหมูเสวยขายทำไส้กรอกขายแล้วก็ทำด้วยตัวด้วยฝีพระหัตถ์พระองค์ท่านเองก็
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเหนื่อยทุกวันเลยเพราะว่าไปช่วยงานเกือบทุกวันค่ะ
ใช่เพราะว่า
ก็จะเห็น
ทีมละครของเราก็ไปช่วยงานทุกวัน่ค่ะทีมคู่เดือดค่ะ
ใช ใช่
เอ๊ะ
ค่ะ
สำหรับละครเรื่องคู่เดือดที่ได้พระเอกผิวเข้มอย่างปอนณัฐวุฒิสกิจใจมาประกบคู่กับพระเอกหุ่นล่ำอาร์มอธิชาติชุมนานนท์แห่งวิกพระรามสี่ก็ดูเหมือนกระแสจะไม่เปรียงปรางตามที่คาดการเอาไว้แถมยังถูกนำเอาไปเปรียบเทียบกับละครบู๊ฟอร์มยักษ์ที่พระเอกผิวเข้มเคยแสดงนำครั้งยังอยู่ในอ้อมกอดแห่งวิกหลายสีอีกด้วยงานนี้ทีมนักแสดงทั้งหลายเลยต้องขอเรียกคะแนนจากผู้ชมโดยบอกว่าหลังจากผ่านปีใหม่ไปรับรองว่ามันกว่าเดิมอย่างแน่นอนเนื่องจากจะมีฉากบู๊ให้ได้ชมเยอะขึ้นรวมทั้งเนื้อหาของเรื่องยังสอดแทรกคติสอนใจดีๆให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยค่ะ
พี่จะบอกอะไรให้นะ พี่ไม่เคยคิดอะไรกับแก้วเกินคำว่าเพื่อนเลย และพี่ก็ไม่ยอมให้เรื่องอะไรก็ตามแต่มาทำลาย
ต้องสนุกขึ้น
โอ้มีภาคสองไหม
ภาคสองคงไม่มีค่ะ
เออ
อย่าว่าแต่ปีหน้าเลยครับปีนี้ยังมันเลยครับ
แต่ว่า
ใช่ปีหน้าก็จะบูขึ้นเยอะเยอะกว่าเดิม
คือ ช่วง หลังๆจะบูเยอะขึ้นค่ะคือตอนนี้คนจะรู้สึกว่าแบบอ้าวบูหายไปไหนอะไรเงี้ยยังมีบูอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ติดตามไปเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องมันก็จะมีเหตุผลเขาก็จะวางของเขาเอาไว้ว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยอยากให้ติดตามเพราะว่าหลายๆคนถามว่าอ้าวบูไปไหนแล้วอะคะรอดูอยู่อะไรเงี้ยทำไมพี่อ้ำกับพี่ป๋อไม่บูกันเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูแล้วก็เอาไปคิดด้วยนะคะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขียนมาค่อนข้างชัดเจนว่าอยากให้พวกเราสามัคคีกันรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ค่ะ บูไม่ได้ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คงจะต้องรอดูแล้วล่ะค่ะว่าจะมันและสนุกสนานอย่างที่ทีมนักแสดงเขาการันตีไว้หรือเปล่ายังไงทีมข่าวบันเทิงก็ต้องขอเอาใจช่วยด้วยอีกแรงค่ะ